สั้น FC เรื่อง สวัสดีปีใหม่เขาดาว ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ แหม วันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะลูกๆเฮ้ยอยากกินอะไรไปกินก่อนได้เลย เดี๋ยวแม่ไปเลือกให้นะ แหม อ้าว สวัสดีค่ะแม่จิมมี่ อ๋อ ก็เรามาซ้อมแข่งอยู่เนี้ย ฉันยังเรียนไม่จบอ่ะ อ๋อ ค่ะ ขายได้กี่บาทแล้วฮะ หลิน อ๋อ พี่คะวันนี้หนูขายได้200 บาทแล้วค่ะ โอ้โห เก่งมากเลย อ้าว น้องกะเพรา ครับ แม่จิมมี่ หนูจะกินอะไรดีมื้อนี้ อ่ะ แม่ให้ อยากให้แม่เลือกใช่ไหม ใช่ สำหรับหนูนะ หนูกินแกงกะหรี่ อ่ะ ไม่กินไม่ชอบ อ่ะ แฮมเบอร์เกอร์ ค่ะ <laughs> คุยอะไรกันนะลูกๆ ผมคุยเรื่องพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้จะสอบ ใครจะให้ติวได้บ้างอ่ะ อ้าว โรงเรียนหยุดกันนะไม่ใช่หรอ อืม ใช่ครับ แต่ผมอยากทบทวน อาจารย์เก่งมาก ว้ายอ้าว หนูมาทำอะไรตรงนี้ เขายังไม่ถึงเวลาจับฉลากกันเลย เออ ผมอะอยากจองไว้ก่อนว่าจะเอาของใคร แหม ชอบใหญ่ละ แล้วครอบครัวนู้นล่ะ ไป โอ้โห ทบทวนไปแล้วหรือเปล่า อ่ะ ครอบครัวนี้ เออ คุณแม่ไปไหนคะ คุณแม่ไปซื้อกับข้าวครับ อ๋อ ค่ะค่ะ ว่าไงจ๊ะ อ้าว จุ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 กินข้าวหรือยังจ๊ะ มากินข้าวก่อนได้นะหืมผมจะซื้อข้าวของแม่ตองครับ โอเคจ้า หนูไม่กินข้าวนี้เหรอ ไม่กินครับ ผมจะซื้อซูชิของแม่ตอง โอเค โอเค แล้วหนูล่ะกินข้าวหรือยัง ผมกินข้าวแล้วตั้งแต่มาแล้วครับ อ้าว กินข้าวเย็นสิจ๊ะ ครับ วันนี้กินอะไรล่ะ ฮะ ผมอยากกินแค่ เป็น อะไรดีอะ แกงกะหรี่ไหม หรือว่าส้มดี เอาแกงกะหรี่ก็ได้ กินเป็นหรือเปล่า เป็นครับ เคยกินแล้วแน่นะ เคยกินแล้วครับ จ้า เอาไปกินปะ ตักให้นะ นั่งไหนล่ะ อยากนั่ง อยากนั่ง วันนี้แม่หนูไม่มาด้วยเหรอ แม่ผมบอกว่าจะไปซื้อของขวัญมาให้อยู่ครับ โอเค โอเค หนูยังไม่ได้เอาของขวัญ หนูยังไม่ซื้อของขวัญมาใช่ไหม ใช่ครับ นะไปตักมาให้นะ ครับ หิว หิว อ้าว หิวก็กินของแม่ตองสิจ๊ะ อาเก้ มาเดี๋ยวตักให้เลย หนูอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ตรงนี้เลยได้ไหม หนูขี้เกียจนั่ง จ้าจ้ะ งามงาม อร่อยจัง โอเค ป้ากินได้แล้วมาเดี๋ยวใส่ถ้วยให้นะ ครับผม เลยจ้า ครับ ครับผม ให้เลยนะจ๊ะเด็กๆ โอ้ สองคนนี้จะกินอะไรล่ะลูก ผมไปซื้อข้าวให้แล้วครับ แล้วเขากำลังกินแล้วด้วย โอเคค่ะ เสียงประกาศ ประกาศ เอ้า เสียงประกาศมาแล้ว ขอเชิญ ขออนุญาตพูด ตอน 2 ทุ่มตรง จะมีงานจับฉลากกัน ตอน 2 ทุ่มครึ่ง จะมีงานเต้นกัน ขอบคุณค่ะ ผมกำลังมาแล้ว ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยู่ที่ทำงานแบบไม่ไกลมาก อยู่ใกล้ๆนี่แหละ อยู่ตรงนู้นน่ะ ประมาณ 3 นาทีก็ถึงแล้ว ค่ะ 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 แล้วจ้าลูกๆ ก็เป็นไงบ้างเนี่ย แม่มาช้าไหมเอ่ย อ่ะ ขอโทษนะจ๊ะ อ้า ขอโทษจ้า มา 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 จ้า แม่เอาของขวัญมาให้แล้วนะ ครับ แม่ไปวางเลย จ้า อ้าว แล้วแม่จิมมี่อยู่ไหน แม่จิมมี่บอกว่าจะเตรียมจุดพลุครับ จ้าลูก เอาลูกมาทำไม หนูอยากซ้อมตรงนี้กลัวฝนตก จ้าจ้า เดี๋ยวแม่เก็บของขวัญก่อนนะ ค่ะ โอเคปะ เดี๋ยวแม่ห่อเสร็จแล้วเห็นไหม ของแม่อันไหน สีเขียวเข้มจ้า ว้าว กล่องใหญ่สุดเลยจ้า แม่มาแล้วจ้ะลูก ครับ กินอะไรอ่ะ กินข้าวแกงกะหรี่ครับ โอ้กินเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ผมหัดกินครับ จ้าลูกรัก2 ชั่วโมงผ่านไป เป็นอะไร ขอโทษนะเป็นไรล่อ หนูโกรธหนูนา ทำไมอ่ะ หนูนามันแกล้งหนู หนูนาแกล้งอะไรจีจี้ หนูแค่เอาขี้นกใส่บนหน้า ฮะ อย่าไปทำอีกนะ รู้เปล่าว่ามันไม่ดีอ่ะ แกล้งเพื่อนอ่ะ จะไม่ทำอีกแล้ว จ้า การมากอดกันก่อน ไม่กลับ มา กลับคืนดีกันไหม โอเค ลูกโมเดลทำไมถึงโกรธน้องล่ะจ๊ะ แม่จำได้ไหมเมื่อวานอ่ะ ก็เขาแย่งลูกอมหนู50 เม็ดเลยนะ หนูอุตส่าห์จับได้มาจากคุณครู อ้าว50 เม็ดเลยเหรอ ใช่ แล้วใครขโมยเหรอจ๊ะ จีจี้ค่ะ หนูไม่ได้ขโมย จีจี้ขโมย ตรวจฟัน ตรวจฟัน อย่าไปดุอะไรน้องจ้ะลูก ตรวจฟันหน่อย แม่พาไปซื้อใหม่ แค่100 บาทเอง50 เม็ดอะ100 บาทเอง แต่หนูกอดน้อง ไม่ไม่ไม่รักกันรักกัน รักกันก็ได้ กอด เก่งมาก เวลาจับฉลากจะลูกๆ ค่ะแม่ เมื่อกี้พี่บอกว่าให้ไปจับฉลาก ง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้วอ่ะ อ้าวง่วงนอนแล้วทำไมตอนเที่ยงไม่นอนฮะ หนูมัวแต่เย็น ไปกลับบ้านไปนอน โอเค จับด้วยใช่ไหม ใช่แต่หนูง่วงนอน ไปไปนอนนอนนอน โอเค หลับด้วยนะ เดี๋ยวแม่ไปจับฉลากก่อน จีจี้ หนูนาเขาไปนอนแล้ว ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วเหรอ เปล่า เสื้อเขียวอ่ะ กับเสื้อส้มอ่ะ <laughs> จับก่อน หนู เอากะเพราจับก่อนใช่ไหม ใช่ มา 3 2 1ได้ของ หมูกะเพราได้ของ โมเดล ตบมือ เย้ เย้ ของโมเดลเป็นอะไรนะ นี่ของโมเดลกล่องสีเหลือง อันนี้ ที่แม่เหยียบอยู่เนี่ย เปิดแล้วนะ จะลูกเปิดเลยไอ้เนี่ยกล่องเล็กๆ ของโมเดลเป็นเงิน20 บาท โอ้โห 5 ใบเลยเหรอคะคุณแม่ ใช่จ้ะลูก โอ้เป็นรวมเป็น100 บาท ลุกขึ้นออกมาเต้น ลุกขึ้นออกมาเต้นอ้าวดีใจจนลุกออกมาเต้นเลย ใช่ ดีใจ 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 <laughs> ต่อไป ตาของโมเดลแล้วลูก โอเค ของหนูได้ของ มะปาง มะปางคนไหนคะแม่ เสื้อเขียวเงี้ยแหละ อู้ จะได้อะไร สีขาวที่ยื่นออกมานี่แหละของมะปราง โอ้โหกล่องใหญ่ที่สุดเลยนะเนี่ย เรายื่นออกมาเยอะมากด้วย ใช่จ้ะลูก เลยลูก โอเค ไอเป็ดน้อยตัวเล็กมาโอ้วันนี้อันนี้หนูนาบอกว่าอยากได้พอดีเลยใช่ไหมแม่ ใช่จ้ะลูก ดีใจจังเลย แล้วหนูก็ชอบด้วย แบ่งกันเล่นนะ ค่ะ จีจี้เธอเล่นไหม เล่น ฮ่า เก็บค่ะ ต่อไป ใครจับฉลากดี เดี๋ยวแม่เลือกก่อน อ่ะต้นน้ำครับ ต้นน้ำ จับก่อนเลยครับ ครับผม ได้ของ มะริเสื้อส้มที่น้องที่นอนอยู่จ้า เอามามอบให้ พี่ต้นน้ำหน่อย ขี้เกียจ อย่ามาขี้เกียจมาลุกลุกลุก ลุกได้ โอเคโอเคมา เอาไหน เอาอันนี้จ้าจ้า เอาไม่ใช่ให้เลือก มอบให้พี่เขา โอเคของหนูอันไหน อันฉีอันเนี้ยอันเนี้ย ตัดไปตอนขาวดาว สาม สอง หนึ่ง แชะ ทุกคนถ่ายได้เลยนะคะ แคปหน้าจอได้เลย หนูนาแอบดูด้วย มองกล้องจ้ะลูก โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ สวยหรือเปล่า